สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์อดีตครูพยาบาล วันนี้พี่ทิพย์ได้นำสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่เพิ่มความสดชื่น ชาร์จพลังงานให้แก่ร่างกาย ให้ตื่นจากความง่วงเหงาซึมเศร้ามาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ เชิญรับชมค่ะ วิถีชีวิตหรือเวลาในการดำเนินชีวิตและการทำงานของแต่ละคนนั้นน่ะไม่เหมือนกันไม่แน่นอน แต่ละคนทำงานแต่ไม่เท่ากัน บางคนทำหลายชั่วโมง บางคนก็ทำมากกว่านั้น ทำให้มีการพักผ่อนน้อย หรือว่าเสร็จจากงานแล้วก็มีปาร์ตี้ต่อต้องดื่ม หรือว่าต้องอยู่ดึก ทำให้สุขภาพร่างกายอาจจะอ่อนเพลียและตื่นเช้าขึ้นมาไม่สดชื่น พี่ทิพย์เลยมีอาหารสิบชนิดมาแนะนำเผื่อว่าจะได้เอาไป ใช้สำหรับช่วยอาการต่างๆเหล่านี้ให้ดีขึ้น อย่างข้อที่หนึ่งก็คือน้ำสะอาด น้ำสะอาดช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายและลดความเป็นพิษ ออกจากการดื่มหนัก หรือน้ำเนี่ยช่วยให้การหมุนเวียนของ ความร้อนและทำให้ระบบไหลเวียนดีขึ้น ซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สมองปลอดโปร่ง เหมือนกับเป็นการชักพลังชาร์จพลังงานเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับน้ำสะอาดนะคะ ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนเลย ดื่มน้ำเย็นๆนะคะ แล้วก็ดื่มให้ครบ ต่อวันประมาณ หกถึงแปด แก้ว วันนี้ก็ทำให้ร่างกายเราทำงานได้ดีแล้วค่ะ ข้อที่สอง แคนตาลูป แคนตาลูปมีโพแทสเซียมซึ่งมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้สมองได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ ทำให้ สมองนี่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตื่นจากความซึมเศร้าง่วงเหงา ดับร้อนบรรเทาความเครียดได้ แก้กระหายได้ด้วยค่ะ แล้วก็ ทำให้สดชื่นจากความหอมหวานอ่อนๆของตัวแคนตาลูปนั่นเอง และไอตัวโพแทสเซียมเนี่ยก็คือช่วยลดความดันโลหิต เป็นผลทำให้หลอดเลือดเนี่ยคลายตัวไหลเวียนได้สะดวก แล้วก็ลดความเครียดของเราได้ ข้อที่สามคือแตงโม แตงโมนี่อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ไลโคปีน และวิตามินซี ช่วยเพิ่มน้ำให้กับร่างกาย เพราะว่าในแตงโมมีน้ำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากการที่เรา มีการทำงานหนักนอนน้อย หรือว่า เกิดจาก มีปาร์ตี้หนักในตอนกลางคืน มีการดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายนี้ก็ขาดน้ำค่ะ ไม่ทำให้ ทำให้สมองไม่แล่น นะคะ แล้วก็ไม่มีสมาธิในการทำงานอ่อนเพลีย หรือที่เราเรียกว่าแห้งนั่นแหละค่ะ เมื่อเราได้รับประทานแตงโม มันก็จะช่วยเสริมการทำงานของสมองให้สดชื่น กระปรี้กระเป๋าตื่นจากความง่วงเหงาหาวนอนได้นะคะ และข้อที่สี่ แตงกวา แตงกวามีวิตามินซี แล้วก็ในแตงกวาเนี่ยก็มีน้ำฉ่ำมากๆ ในแตงกวาประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยมีน้ำถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีคุณสมบัติในการแก้กระหาย ดับพิษร้อนในร่างกาย ทำให้รู้สึกสดชื่น แล้วก็ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายด้วยค่ะ ก็เป็นพืชผักอีกชนิดหนึ่งที่รับประทานแล้ว ทำให้ สดชื่นกระปรี้กระเป๋า ข้อที่ห้าคือแอปเปิล ในแอปเปิลก็มีเบต้าแคโรทีน มีวิตามินซี มีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ มีไฟเบอร์ มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นแอปเปิลก็จะเป็นตัวช่วยปลุกสมองและร่างกายจากความเหนื่อยล้าต่างๆ หายง่วง หายซึม นะคะ เพราะว่าในแอปเปิลนี่มันก็มีสารที่ช่วยเกี่ยวกับ การสร้างสื่อประสาท เช่นอะเซทิลโคลีนนะคะ ทำให้การทำงานของสมองนี่เป็นไปได้ดีนะคะ มีสมาธิในการทำงานเพิ่มมากขึ้น ข้อที่หกค่ะ ในส้ม ส้มมีโฟเลต มีวิตามินซี มีน้ำตาล มีไฟเบอร์ รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานช่วยปลุกให้เราตื่นจากความซึมเศร้าและหายง่วงไปเลยค่ะ ช่วยเพิ่มพลังงานนะคะ จากน้ำตาลจากไฟเบอร์เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ น้ำตาลในส้มเนี่ยถึงแม้ว่าเราเกรงว่ามันจะมีมาก แต่ว่าการรับประทานส้มทั้งผล ไม่ใช่รับประทานแต่น้ำส้มคั้นอย่างเดียว การรับประทานทั้งผลก็จะมีกากใยช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเนี่ยให้ช้าลง นะคะ แล้วก็นอกจากส้มแล้วก็ยังมีผลไม้ในตระกูลส้มด้วย เช่นพวกมะนาวส้มโอ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนี้ก็ช่วยได้ค่ะ ข้อที่เจ็ด กล้วย ในกล้วยมีกรดอะมิโนทริปโตเฟน เมื่อกินเข้าไปจะถูกเปลี่ยนไปเป็นสารเซโรโทนิน ช่วยลดความเครียดทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า นอกจากนี้กล้วยยังมีคุณค่าทางอาหารที่เพิ่มพลังงาน ที่นำให้ร่างกายเนี่ยนำไปใช้ได้รวดเร็ว มีผลให้ร่างกายนี้ มีพลังงานในการทำงานได้ อย่างเช่นพวกคาร์โบไฮเดรต น้ำตาลไฟเบอร์ และวิตามินซี โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส เป็นต้น เพราะว่าไอ้พวกนี้ก็เปรียบเสมือนเกลือแร่ที่ช่วยปรับสมดุลน้ำในร่างกายให้ทำงานได้ดี ก็มีผลทำให้ร่างกายตื่นจากภวังค์ สดชื่นขึ้นค่ะ ข้อที่แปด สับปะรดช่วยทำให้สดชื่น ดีต่อระบบการทำงานของสมอง เพราะมีน้ำตาลจากธรรมชาติและมีวิตามินซี ช่วยเสริมสร้างสื่อประสาท เพิ่มการทำงานของสมองให้ตื่นจากความง่วงเหงา ให้สดชื่นขึ้นได้ค่ะ ข้อที่เก้า อาหารที่มีโปรตีนสูง ควรรับประทานที่ย่อยง่ายและดูดซึมไปใช้ได้รวดเร็ว เป็นประมาณพวกน้ำซุปต้มกระดูก น้ำแกงหรือว่าข้าวต้มนะคะ ที่ที่ต้มด้วยด้วยกระดูกหรือว่าเนื้อสัตว์ที่ทำให้เปื่อย แล้วเราก็เลือกรับประทานเป็นน้ำซุป เพราะว่าการรับประทาน น้ำซุปร้อนๆอุ่นๆ จะช่วยทำให้การเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น บางคนทำให้จมูกโล่งโปร่งหูตาสว่าง แล้วก็ทำให้ผ่อนคลายความเครียดและสดชื่นได้รวดเร็ว ข้อที่สิบ อาหารที่มีวิตามินซีกับวิตามินบีสูง ส่วนใหญ่เรามักจะพบในพืชผักผลไม้ ต่างๆ เพราะพืชผักผลไม้พวกนี้ควรจะรับประทาน สดๆนะคะ ในช่วงที่ต้องการให้ได้ผลโดยรวดเร็วเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้การปั่น น้ำใบผักผลไม้หรือ ปั่นน้ำ พืชผักผลไม้ที่ใส่พืช แล้วก็อาจจะผสมพวกโยเกิร์ตตามธรรมชาติที่ไม่มีรสหวานเพิ่มลงไป นะคะ การที่เราไม่ใช้เป็นน้ำผลไม้คั้น เพราะว่าเราจะได้กากและใย นำมาดื่มนะนะคะ จะได้ให้ผลเนี่ยโดยรวดเร็ว นะคะ วิตามินซีหรือ บี เนี่ย จะต้องไม่ผ่านความร้อนค่ะ มันถึงจะรักษาคุณค่าของวิตามินนี้เอาไว้ นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือควรทานพวกสลัดผักจากผักห้าสีเนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้สดชื่นขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สิบ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถหารับประทานได้ง่ายค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์เพื่อรับชมคลิปสาระดีใหม่ๆค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ